เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปนะครับ มาดูกันที่ข้อ ยี่สิบสอง เลย กำหนดให้ a เท่ากับ พายส่วนสามร้อยหกสิบ ข้อใดต่อไปนี้ประมาณค่าแทนหนึ่งองศาลบไซน์หนึ่งองศาได้ใกล้เคียงที่สุด อ่า มาดูกันเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่น ผมจะวาดรูปวงกลมที่มีรัศมีหนึ่งหน่วยนะครับ อ่า วาดประมาณนี้ครับ ก็รัศมีหนึ่งหน่วยแบบนี้ครับ อ่า ทีนี้ อ่า เนื่องจากมุมที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นมุมหนึ่งองศาถูกไหมครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหนึ่งองศา ดังนั้นผมจะวาดมุมนี้ให้เป็นหนึ่งองศาครับ แบบนี้ ให้มุมนี้เป็นหนึ่งองศาครับ อ่า เราจะได้ว่าพื้นที่ sector ของวงวงกลมตรงนี้นะครับ ก็คือ sector ตรงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสามร้อยหกสิบคูณกับพายหนึ่งกำลังสองถูกไหมครับ ก็ออกมาเป็นพายส่วนสามร้อยหกสิบก็คือ a นั่นเอง ก็คือพื้นที่ของ sector ตรงนี้นะครับ ก็คือ a นั่นเอง ทีนี้ครับ ผมลากเส้นนี้ตัดตรงนี้มาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ผมจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ หายังไงดีครับ ผมก็ต้องหาเส้นส่วนสูงก่อนถูกไหมครับ ก็ตรงนี้ครับ ลากเส้นนี้ออกลงมา ให้เส้นนี้คือ h นะครับ ก็จะได้ว่า h ส่วนหนึ่งเท่ากับไซน์หนึ่งถูกไหมครับ อ่า เพราะอะไรครับ ก็พิจารณาสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็อันนี้หนึ่งถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็น h ส่วนหนึ่งจะเท่ากับไซน์หนึ่งครับ ดังนั้น h ก็คือไซน์หนึ่งนั่นเอง ดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานทั้งหมดก็คือยาวตรงนี้ถูกไหมครับ ก็คือหนึ่งคูณสูงก็คือไซน์หนึ่งถูกไหมครับ ก็คือไซน์หนึ่งส่วนสองนั่นเอง ทีนี้ครับ เนื่องจากว่าหนึ่งองศาเนี่ยมันเป็นมุมที่เล็กมากๆเลยถูกไหมครับ เนื่องจากมันเล็กมากๆเนี่ยทำให้พื้นที่ ตรงนี้เนี่ยมันน้อยมากๆเลยครับ เราจึงสามารถประมาณได้ว่า sector ของวงกลมตรงนี้กับสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย มันเท่ากันครับ ประมาณได้เลย ก็จะได้ว่า ไซน์หนึ่ง ส่วนสอง ประมาณ a ครับ หรือก็คืออ่า ไซน์หนึ่งให้เท่ากับ สอง เอ ไปเลยประมาณนี้ครับ อ่า ทีนี้ครับ โจทย์ถามว่าแทนหนึ่งลบไซน์หนึ่ง ประมาณเท่าไหร่ ก็มาดูกันเลยครับ เราได้ข้อมูลของไซน์มาแล้วครับ แต่เรายังไม่ได้ข้อมูลของแทน ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ เราจะแปลงแทนให้อยู่ในรูปของไซน์ เป็นยังไงครับ อ่า มาดูกัน ก็แทนนะครับ ก็เป็นไซน์ส่วนคอส แบบนี้ครับ อ่า ทีนี้แทนหนึ่งลบไซน์หนึ่งมันก็จะเป็น ไซน์หนึ่งส่วนคอสหนึ่งลบกับไซน์หนึ่งถูกไหมครับ ก็เป็นไซน์หนึ่ง คูณกับ หนึ่งส่วนคอสหนึ่ง ลบหนึ่ง ก็คือ ไซน์ของ หนึ่งกับ หนึ่งลบคอสหนึ่ง ส่วนคอสหนึ่งแบบนี้ครับ ทีนี้ครับ ไซน์ของหนึ่งคูณกับหนึ่งลบคอสหนึ่งส่วนคอสหนึ่งแบบนี้ ผมคูณด้วยหนึ่งบวกคอสหนึ่งทั้งบนและล่างครับ แบบนี้ เราจะได้ว่าข้างบนเนี่ยกลายเป็นไซน์หนึ่งคูณกับ หนึ่งลบคอสกำลังสองแบบนี้ถูกไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็นคอส กับหนึ่งบวกคอสหนึ่งแบบนี้ ซึ่ง ตัวนี้ครับ ก็คือไซน์ ถูกไหมครับ ไซน์หนึ่งกำลังสองก็จะได้เป็น ไซน์กำลังสามส่วนคอสหนึ่งกับหนึ่งบวกคอสหนึ่ง ทีนี้ครับ เป็นวิธีการประมาณอีกแล้วนะครับ เนื่องจากคอสหนึ่งเนี่ย มันคือมุมหนึ่งเนี่ยเป็นมุมที่เล็กมากๆถูกไหมครับ ซึ่งคอสของมุมที่เล็กมากๆเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับคอสศูนย์ถูกไหมครับ ซึ่งคอสของศูนย์เนี่ยก็คือหนึ่ง ดังนั้นเราก็ประมาณให้คอสหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งไปเลยครับ ดังนั้นเราจะได้ว่าแทนหนึ่งลบไซน์หนึ่งแทนค่าเข้าไปครับ ก็จะเป็นไซน์หนึ่งกำลังสาม ส่วน cos หนึ่ง กับหนึ่งบวก cos หนึ่งถูกไหมครับ ไซน์หนึ่งก็คือ สอง เอ ก็ประมาณเป็น แปด เอ กำลังสามถูกไหมครับ ข้างล่างก็เป็นหนึ่งกับหนึ่งบวกหนึ่ง ก็จะกลายเป็น สี่ เอ กำลังสามนั่นเองครับ ดังนั้น โจทย์ข้อนี้ก็ ตอบช้อยดีครับ ทบทวนกันใหม่อีกทีนะครับ ก็ เนื่องจากโจทย์ข้อนี้นะครับ ให้ประมาณระหว่างแทนหนึ่งองศากับไซน์หนึ่งองศา ซึ่งจะเห็นว่ามุมหนึ่งองศาเนี่ยเป็นมุมที่เล็กมากๆเลยนะครับ เราก็เลยวาดวงกลมหนึ่งหน่วยขึ้นมา วงกลมที่มีรัศมีหนึ่งหน่วย จากนั้นก็ ใช้การประมาณว่าหนึ่งองศาเนี่ยเป็นมุมที่เล็กมาก ทำให้พื้นที่ sector ของวงกลมกับพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยมีค่าประมาณเท่าๆกันนะครับ จะได้ว่าไซน์หนึ่งเท่ากับ สอง เอ ออกมา จากนั้น เราก็นำเข้าไปแทนในสูตรครับ จะได้ว่าแทนหนึ่งลบไซน์หนึ่งออกมาเป็น ไซน์กำลังสามส่วน cos คูณกับหนึ่งบวก cos ตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ประมาณอีกครั้งหนึ่งครับ เราใช้การประมาณว่า cos หนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งเมื่อมุมเล็กมากๆนะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปอีกทีครับ ก็จะได้เป็น แปด เอ กำลังสามส่วนสอง ก็คือ สี่ เอ กำลังสามนั่นเองครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ อืม